สวัสดีครับ Kampanat Ton นะครับ ในคลิปนี้ครับผมก็จะมา update การจัดฟันของผมหน่อยนะครับ ซึ่งถ้าใครได้เคยติดตามคลิปของผมมาตลอดเนี่ยก็จะเห็นว่าผมใส่เหล็กดัดฟันอยู่ แบบทำคลิปแล้วเห็นใส่เหล็กดัดฟันอยู่มานานเป็นหลายเดือนเลยนะครับ ก็คือผมเนี่ยเริ่มจัดฟันใส่เหล็กดัดฟันตั้งแต่เดือนมีนาคมปี 2023 ที่ผ่านมานี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็คือเนี่ยถอดเหล็กดัดฟันออกแล้วนะครับ ถอดเมื่อเดือนธันวาคม 2023 นะครับ รวมๆเนี่ยใส่เหล็กดัดฟันอยู่ประมาณ 9 เดือนเลยนะครับ แต่ว่าคือยังจัดไม่เสร็จนะเนี่ยมันยังจะมีเนี่ยฟันที่ จะดึงออกมาให้เป็นแนวตรงฟันเคี้ยวนี้ของผมนะครับ ยังไม่ได้ออกมาเท่ากับระดับฟันอื่นๆนะครับ ก็คือยังไม่เสร็จแล้วก็ยังมีจุดอื่นๆอีกนะครับ ที่ยังดัดไม่เสร็จที่ยังจัดฟันไม่เสร็จแต่ว่าถอดลวดดัดฟันออกแล้ว เพราะว่าผมเนี่ยเดิมทีตั้งใจจะดัดฟันแบบใสนะครับ แต่ว่าคุณหมอก็แนะนำว่าในเคสของผมเนี่ยถ้าในช่วงแรกนะให้ใช้เหล็กดัดฟันเนี่ยดัดฟันแบบลวดเนี่ยมาช่วยก่อนนะครับ ก็จะทำให้การจัดฟันแบบใสเนี่ยง่ายขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นช่วงแรกที่ผ่านมานี่ผมก็เลยต้องใส่เหล็กดัดฟันไปก่อนนะครับ แต่สำหรับตอนนี้ก็คือเรียกว่าพอจะได้ที่แล้วนะครับ ที่สามารถถอดลวดดัดฟันออกและจะใส่เป็นที่จัดฟันแบบใสได้นะครับ ก็เลยไปถอดเหล็กดัดฟันออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมีรูปลองเปรียบเทียบให้ดูแล้วกันนะตอนที่ตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีเลยนะครับ ตอนที่ผมยังไม่ได้จัดฟันเลยนะครับ จนถึงปัจจุบันล่าสุดที่ผมถ่ายคลิปอยู่เนี่ยที่ถอดลวดดัดฟันออกไปแล้วนะครับ ว่าฟันของผมมีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรูปกันเลยนะครับ ก็รูปแรกนะครับ เดี๋ยวให้ดูตอนยิงฟันก่อนเลยนะครับ นี่ก็คือ รูปตอนที่ยังไม่ได้จัดฟันเลยนะครับ จะเห็นเป็นแบบนี้นะครับ ลองดูตรงที่ฟันซ้ายของผมนะครับ ฟันล่างเนี่ยอยู่หน้าฟันบนนะครับ ฟันบนเนี่ยจะอยู่เข้าไปข้างใน ซึ่งปกติจริงๆฟันบนมันต้องอยู่ด้านหน้าฟันล่างนะ แต่ว่าฟันของผมจะเป็นแบบนี้นะครับ ฟันด้านซ้าย แล้วก็ ตรงกลางนะครับ จะเห็นว่าฟันกระต่ายของผมเนี่ยฟันคู่หน้าเนี่ยฟันคู่บนกับฟันคู่ล่างเนี่ยตรงเส้นระหว่างกลางฟันมันไม่ได้ตรงกันนะครับ เป็นแบบนี้ แต่ลองดูรูปที่ล่าสุดนะครับที่จัดฟันมาเนี่ยระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็ถอดเหล็กดัดฟันออกแล้ว ก็จะเห็นว่าฟันบนนะครับฟันหน้าคู่บนฟันกระต่ายเนี่ยกับฟันคู่ล่างนะครับ ก็เส้นตรงกลางเนี่ยก็ค่อนข้างจะขยับเข้ามาตรงกันแล้วนะครับ ค่อนข้างจะเข้ามาในแนวเดียวกันนะครับ มากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ฟันด้านซ้ายของผมนะครับ ที่ ฟันล่างมันเกยฟันบนเนาะตอนนี้ฟันบนก็คือขยับออกมาข้างนอกแล้วนะครับ ฟันล่างก็ค่อยๆขยับกลับเข้าไปข้างในนะครับ เป็นตามแนวปกติที่ฟันบนฟันล่างควรจะเป็นเนาะแล้วก็ทางด้านซ้ายครับผมของผมที่จะเห็นรูปก่อนจัดฟันครับ ที่มีฟันเคี้ยวอยู่ ตรงนี้เป็นติ่งนี้นะครับ อันนี้ก็คือมันเป็นฟันน้ำนมนะครับ ที่ติดมาอยู่ตลอดเลยแล้วไม่ได้หลุดออกไปนะครับ แต่ตอนจัดฟันเนี่ยถอนออกไปแล้วแล้วก็ฟันเคี้ยวที่เป็นฟันแท้จริงๆเนี่ยของผมก็อยู่ตรงนี้นะครับที่จะเห็นอยู่ในช่องมุมนี้นะครับก็ยังไม่ได้ออกมาเป็นแนวตรงในระดับเดียวกันกับฟันอื่นๆปกติมากเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวก็จะใช้การจัดฟันใสเนี่ยมาช่วยตรงนี้นะครับโอเคเดี๋ยวรูปต่อไปเราไปดูแนวฟันบนกันนะครับและนี่ก็เป็นฟันบนเลยนะครับก็จะเห็นเลยครับว่าฟันเคี้ยวของผมเนี่ยที่เป็นฟันน้ำนมติดอยู่ติ่งตรงนี้นะครับทางขวานะครับแล้วก็ฟันเคี้ยวที่แท้จริงเนี่ยอยู่ข้างในแบบนี้นะครับก็ตอนที่จัดฟันมาระยะหนึ่งแล้วก็จะเห็นว่าฟันเคี้ยวของผมก็ค่อยๆขยับออกมานะครับจะมาอยู่ในแนวช่องปกติของฟันแบบนี้นะครับตรงนี้ก็ เดี๋ยวจะใช้การจัดฟันใสมาช่วยนะครับช่วยเปิดขยายช่องให้ช่องฟันที่อยู่ก่อนฟันเคี้ยวกับฟันหลังฟันเคี้ยวเนี่ยให้มีช่องกว้างขึ้นอีกหน่อยนะครับก็จะได้ขยับฟันเคี้ยวออกมาให้ ตรงแนวกับฟันอื่นๆตามปกติทั่วไปแบบนี้นะครับแล้วก็จะเห็นว่า ฟันหน้าของผมครับฟันกระต่ายเนี่ยก่อนจัดฟันนะครับฟันทางด้านซ้ายเนาะ เนี่ยมันเหมือนเรียกว่าอะไรมันบิดมันไม่ตรงครับเหมือนเป็นฟันเหยินนิดนึงครับฟันซี่ซ้ายบนนี้นะครับแต่ว่าพอจัดฟันมาระยะหนึ่งแล้วก็จะเห็นว่าฟันก็ค่อยๆมีการปรับแนวมาตรงขึ้นแบบนี้แล้วนะครับ แล้วก็โดยรวมนะครับจะเห็นว่าตอนที่ยังไม่จัดฟันเลยเนี่ยแนวฟันของผมเป็นแบบเป็นรูปทรงไม่โค้งสวยเลยนะครับเป็นทรงแบบแปลกๆหน่อยนะครับมีความเบี้ยวๆนิดนึงเนาะแต่พอจัดฟันแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าฟันบนของผมมีลักษณะเป็นโค้งที่โอเคขึ้นโอเคขึ้นเยอะเลยแต่ก็คือยังไม่เสร็จดีนะครับยังไงก็จะต้องใช้การจัดฟันใสเนี่ยมาช่วย ในบางจุดอื่นๆอีกด้วยนะครับมันยังสามารถดีขึ้นได้มากกว่านี้นะครับก็คือยังไม่เสร็จเนอะยังอยู่ในช่วงขั้นตอนกระบวนการจัดฟันอยู่นะก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีอันนี้ก็ให้มาดูในช่วงระหว่างการจัดฟันแบบนี้อยู่นะครับช่วงกลางทางเนาะที่ผมจัดฟันมาระยะหนึ่งแล้วเดี๋ยวต่อไปเราไปดูฟันล่างกันบ้างครับและนี่ก็เป็นฟันล่างของผมนะครับก่อนจัดฟันรูปนี้นะครับก็จะเห็นว่าฟันเนี่ยจะมีการเขาเรียกว่าฟันล้มนะครับฟันจะล้มเข้ามาทางด้านลิ้นเนี่ยตรงช่วงนี้ครับแล้วก็แนวฟันไม่เป็นทรงโค้งไม่เป็นตัวยูที่แบบสวยเลยนะครับค่อนข้างจะดูไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้ครับผมแต่ว่าพอได้จัดฟันมาระยะหนึ่งแล้วนี่ก็จะเห็นนะครับว่า แนวฟันมีความเป็นโค้งเป็นรูปทรงโค้งตัวยูแบบนี้นะครับดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับสำหรับฟันล่างของผมเนี่ยดูมีระเบียบขึ้นเยอะเลยแล้วก็ฟันที่ มีการซ้อนกันนะครับช่วงบริเวณฟันล่างด้านหน้าเนาะก็ค่อนข้างมีการจัดเรียงที่ดีขึ้นนะครับซ้อนกันน้อยขึ้นกว่าเดิมแต่ก็ยังไม่เสร็จดีนะครับก็คือยังสามารถที่จะจัดให้ตรงได้มากกว่านี้อีกนะครับโดยการที่ผมจะใช้การจัดฟันใสเนี่ยเนาะจัดต่อจากนี้ไปอีกก็จะปรับให้ฟันตรงและสวยขึ้นกว่านี้ได้อีกครับอันนี้ก็เป็นการอัปเดตให้ดูนะครับสำหรับ ฟันล่างของผมเป็นแบบนี้ครับ และผมก็ได้ไปทำการสแกนฟันอีกรอบหนึ่งนะครับ ไปสแกนฟันไปเอ็กซเรย์นะครับ หลังจากที่ถอดเหล็กจัดฟันออกแล้วนะครับ ถอดลวดจัดฟันออกก็ไปสแกนฟันไปเอ็กซเรย์ฟันแบบรอบ อีกรอบหนึ่งเลยนะครับ ให้คุณหมอเก็บข้อมูลไปเพื่อที่จะวางแผนการจัดฟันใส invisalign ต่อนะครับ และผมก็จะไปพบกับคุณหมออีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเตรียมเรื่องแผนการจัดฟันใสต่อไปหลังจากนี้ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับหมอแฮมเช่นเคยนะคร
สวัสดีคร
ับ คัรับผมวันนี้เราก็มาดูแผนการจัดฟันใสกันเนาะ
บ ใช
ก็คือผมก็ได้คุยกับหมอแฮมแล้วแหละหมอแฮมให้ดูแบบแล้วว่าเป็นยังไงบ้างก็แบบปรับนั่นนู่นนี่กันให้เป็นที่พอใจแล้วนะครับ
่
เดี๋ยวเราก็ไปดูกันว่าแบบฟันของผมเป็นยังไงกันบ้างครับ
อันนี้คือแผนคร่าวๆนะครับ ออกแบบมาคร่าวๆ ครั้งที่แล้วเนี่ยคือถ้าสังเกตตั้งแต่ตอนต้นก่อนที่เราเริ่มจัดฟันเลยฟันเขี้ยวตรงนี้มันจะล้มเยอะกว่านะครับ แล้วก็ฟันซี่ฟันกรามน้อยนะครับเรียก premolar ตรงนี้เนาะตอนแรกๆมันล้มอยู่ด้านลิ้นเนาะเราได้จัดการโดยการใช้เครื่องมือจัดฟัน เหล็กเนาะ
ครับ
ช่วงแรกเขาเรียกว่า pre-align phase ก็คือทำให้มันปัญหามันน้อยลงอ่ะก็ตั้งซี่นี้ขึ้นมาแล้วเนาะซี่นี้ก็ตั้งตรงเกือบสุดแล้ว เหลือซี่เขี้ยวยังครึ่งทางนะครับ แต่ว่าประมาณนี้เรามันพอที่จะใส่เครื่องมือจัดฟันใสแล้วแก้ขึ้นไปได้นะครับ
อืม
อันนี้คือจุดเริ่มต้นเนาะอันนี้ผมให้ดูคร่าวๆนะครับ
ครับ
แล้วก็ อันนี้คือแปลนที่เราออกแบบมานะครับ ไล่ไปเรื่อยๆ ตรงนี้ผมให้ดูข้างๆน่าจะชัดเจนกว่า นะครับ ปึ๊บเดี๋ยวให้ดูอีกทีปึ๊บตรงนี้เรามีช่องอยู่ประมาณ 6.1 มิล
ครับ
นะครับ ซึ่งฟันกรามมันจะได้สัก 10 มิล เราก็เลยขยายช่องนะครับ ค่อยๆขยายช่องเปิดช่องตรงนี้ด้วย
อืม
ทั้งๆแล้วก็ซี่เขี้ยวเนี่ยเราก็ค่อยๆดึงมันขึ้นมาให้มันตรงกับ alignment
อืม
นะครับ ให้มันตรงกับ alignment ปุ๊บโอเค
ครับ
อันนี้มีการ
อืม
jump gap ก็คือตอนนี้มันมีฟันซี่หนึ่งค้ำอยู่ตรงนี้เนาะ เพราะว่าตอนแรกเรายก bite
ครับ
ย้ายเทอร์โบกันก็คือการสบฟันขึ้นไป มันก็เลยมีบางซี่ที่มัน เข้ามาชนเป็นพิเศษ แล้วก็ตรงนี้เราไม่ได้ติด bracket ด้านท้าย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาแก้ด้วยตัวเครื่องมือจัดฟันใสนั่นแหละ
ครับ
นะครับ เดี๋ยวเราลองดูปุ๊บ อันนี้เราก็ค่อยๆคลี่มันออกมา ซี่นี้ดันเข้าไปนะครับ ซี่นี้ดันเข้าไป นะครับ โอเคไล่มาปุ๊บ ตรงนี้ก็ค่อนข้างพอดีปุ๊บ jump gap มันก็ ค่อนข้างเกือบเกือบพอดีเนาะ แต่เมื่อกี้มันมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ
อืม
ตรงนี้เรารู้สึกว่ามันยื่นไปเนาะ แล้วก็
ครับ
ซี่นี้รู้สึกว่ามันใหญ่กับซี่นี้นะครับ
ครับ
เราเลยก็เลย modify plan เมื่อกี้เราก็ขยับขยับแล้ว เมื่อกี้คุยกับคนไข้แล้วนะครับ ว่าเอ้ย ข้างนี้เราอยากจะให้มันเล็กลงหน่อย แล้วก็มีการกรอฟันเข้าไป 0.5 มิลทำให้ซี่มันเล็กลงนิดนึง
ครับ
เมื่อกี้ที่มันดูกระเดิดมากก็ปรับลงมาเนาะปรับตรงนี้กลับเข้ามา
ครับ
ปรับมุมฟันให้มันดีขึ้น ช่องตรงนี้ก็ 10 มิล อันนี้คือแผนท้ายสุดที่เราจะได้กัน แล้วก็เดี๋ยวเสร็จช่วงนี้แล้วผมก็จะส่งไปผลิตชิ้นงานแล้วนะครับเมื่อกี้เราคุยกันว่าตรงด้านหน้ามันมีความเอียงเล็กน้อยที่ไม่ตรงกับหน้านี่เราก็ปรับกลับเข้าไปแล้ว
ครับผม อืม
midline ตรงทุกอย่างตรง
อืม
พอดี และทั้งนี้ทั้งนั้นไอ้แผนที่เราดูในซอฟต์แวร์เนี่ยนะครับ ถ้าเราเห็นสีดำๆตรงนี้เนาะสีน้ำเงินตรงนี้เนาะสีดำคือจริงๆซอฟต์แวร์มันบอกว่ามันเคลื่อนยากก็คือเรา intrusion มากกว่า1มิลลิเมตรก็คือกดฟันลงไปมากกว่า1มิลลิเมตรเนี่ยครับกดมากกว่า1มิลลิเมตรมันค่อนข้างเคลื่อนยากแต่ว่าเดี๋ยวเราดูกันหน้างานอีกทีหนึ่งมันมีตัวช่วยนะครับ
อืมครับ
อันนี้ก็คือเนี่ยกดเข้าไปเยอะหน่อยนะครับกดเข้าไปเยอะหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวท้ายสุดเรามาใส่รากเทียมรากเทียมมันจะช่วยเรา กดฟันลงไปได้อีกเยอะพอควรเลย นะครับตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะฉะนั้นเท่าที่ดูแผนคร่าวๆก็เมื่อกี้คุยกับคนไข้แล้วตกลงแล้วว่าออกมาประมาณนี้แหละนะครับ
อืม ครับ
แผนมันจะออกมาสัก 95% แต่ว่าชีวิตจริงออกมามันจะ
อืม
80-90% เนาะอะไรประมาณนั้นแล้วก็เดี๋ยวเรามาสแกนเก็บรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งถ้าจำเป็น
อืมครับ
นะครับประมาณนี้ประมาณนี้จำนวนชุดทั้งหมดที่ใช้เมื่อกี้เดี๋ยวผมให้ดูกัน
อืม
นะครับอันนี้ประมาณ40ชุดจริงๆแล้วแผนแรกเริ่มสุดเลยไม่ถึง40ชุดคือแผนแรกๆเคลื่อนฟันขนาดนี้มันใช้แค่20ชุดเองตั้งแต่แรกที่เราแผน
อืมครับ
เนี่ยมันใช้แค่20ชุดเองนะครับ
อืมครับ
แผนแรกที่เราดูกันเนี่ยมันแป๊บเดียวแต่ว่าไหนๆเราสั่งไปเยอะแล้วเราก็คูณ2ให้ผมสั่งให้เขาคูณ2ให้ขึ้นไป40ชุดแต่ว่า
ครับ อืม
จำนวนระยะเวลาในการจัดมันจะเท่าเดิมปกติเขาจะจัดชุดหนึ่งก็อาทิตย์หนึ่งใช่ไหมครับผมให้เปลี่ยนเร็วหน่อย
อืม
3-4 วันให้เปลี่ยนทีมันจะได้ไม่ติดสี
อ๋อเหรออ๋อก็ทีๆเลยนะ
ใช่จะได้คุ้มไง
<laughs> อ๋อ
เราสั่ง unlimit อยู่แล้ว
โอเค
ถูกไหม
เอาให้คุ้มเลยไหนๆทำทั้งที
ไม่งั้นก็ใส่อาทิตย์หนึ่งมันสีมันติดใช่ไหมล่ะเราก็
อืม
ทำแบบเดิมแหละแต่ว่าจนเพิ่มจำนวนชุดแต่ละ step ขยับน้อยลงหน่อยแล้วก็นั่นแหละ
อืม
จำนวนชุดมาเยอะขึ้นแต่ระยะเวลาในการใส่ท้ายสุดมันเท่าเดิมอาจจะ 3-4 วันเปลี่ยนทีหนึ่งอ่ะมันจะได้ไม่ติดสีมาก
อืม อ๋อ
ได้ชุดใหม่ เยอะๆพอได้ชุดใหม่เยอะๆแล้วมันไม่ติดสีเราก็อยากเปลี่ยนเนาะใช่ไหมมันก็จะใส่ แต่ว่าถ้าใช้ตัวที่มันเขอะๆบางทีก็ไม่อยากใส่ใช่ไหมล่ะบางทีเราก็ไม่ใส่
อ๋อ
มันก็จะไม่ไปตามแผนเนาะประมาณนี้ครับประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเดี๋ยวลองจัดออกมาจริงๆแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ
อืม ครับผม
แล้วช่วงนี้ก็ระหว่างนี้ก็คือผมก็ให้ใส่รีเทนเนอร์ไว้อยู่เนาะตอนนี้ใช่ไหมครับเพราะว่าเราก็สั่งผลิตชิ้นงานนะครับก็มันก็ใช้ระยะเวลาประมาณ2อาทิตย์ถึงเดือนหนึ่งแล้วครับ
ใช่ใส่อยู่ใส่อยู่ อืม
ขึ้นอยู่กับว่าศุลกากรใจดีหรือเปล่า เนาะถ้าใจดีเราก็ได้งานเร็วถ้าใจร้ายเราก็รอกันนิดนึงแล้วกันแต่ว่าไม่เป็นไรระหว่างนี้เราใส่รีเทนเนอร์คงตำแหน่งฟันไว้อยู่
<laughs> อืมครับผม
ประมาณนี้ครับ
โอเคครับผมตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ 1 เดือนแล้วนะครับจากที่ผมได้ไปพบคุณหมอล่าสุดที่ไปคุยแผนการจัดฟันใสกันมานะครับตอนนี้ก็ประมาณ 1 เดือนต่อมาผมก็ได้ชุดจัดฟันใสกลับมาใส่แล้วนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูก่อนเลยนะครับ นี่ อันนี้ ผมใส่ฟันล่างอยู่นะแต่ว่าฟันบนยังไม่ได้ใส่นะครับให้ลอง ดูเทียบกันดูเนี่ย ว่าอันที่ใส่เนี่ยฟันล่างกับที่ไม่ใส่เป็นอย่างนี้นะครับ ดูไม่ค่อยต่างนะดูไม่ค่อยออกนะว่าแบบใส่ที่จัดฟันใสอยู่ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเห็นว่าที่ฟันเนี่ยครับจะมีเป็น ปุ่มๆ ติดอยู่อย่างนี้ด้วยนี่นะครับ ซี่นี้ก็มีนะครับซี่ล่างก็มีนะครับเนี่ย ก็จะมีอยู่บางซี่นะไม่ได้ติดทุกซี่นะครับ อย่างนี้นะครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นตัว attachment นะครับจะเป็นตัวที่จะช่วยให้เวลาเราใส่ aligner เนี่ยที่จัดฟันใสของ invisalign นะครับใส่เข้าไปแล้วจะทำให้เป็นเทคนิคของเขานะครับที่จะช่วยให้ฟันเนี่ยเคลื่อนไปในทิศทางต่างๆที่เราต้องการได้ที่เราอยากจะจัดให้มันไปทางนี้ให้ซี่นี้ไปทางนี้ให้ซี่นี้ไปทางนั้นให้มันเรียงสวยขึ้นนะครับตามที่เราได้คุยกับคุณหมอแล้วนะครับและโปรแกรมเขาก็ได้ทำการประเมินมาให้นะว่าติดยังไงติดกี่จุดบ้างแต่ละซี่ก็จะไม่เหมือนกันเนาะแล้วก็จะไม่ได้ติดทุกซี่นะครับแล้วก็แต่ละคนเนี่ยที่ถ้าจะจัดฟันใสก็ต้องติดแบบนี้ด้วยแต่ว่าไม่ได้ติดเหมือนกันทุกคนนะครับมันจะแล้วแต่เคสลักษณะฟันของแต่ละคนกันไปนะครับว่าฟันแต่ละคนเป็นยังไงจะต้องติดมากติดน้อยอะไรแบบไหนยังไงก็คือจะแตกต่างกันเลยนะครับจะไม่เหมือนกันนี่ก็ให้ดูของผมจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ ของผมจะมี นี่ด้วยนะครับเป็นหมุดโลหะตรงนี้นะครับเหล็กตรงนี้ ก็คือผมจะมีเกี่ยวยางด้วยนะติดสองข้างเลยเนี่ยอันเนี้ยเงินเงินเนี่ย เป็นแบบตัวเอาไว้เกี่ยวยางนะครับเกี่ยวกับตัวจัดฟันใสนี่แหละ เดี๋ยวผมก็ให้ดูที่จัดฟันใสของฟันบนเลยที่ยังไม่ได้ใส่นะครับเดี๋ยวจะมาใส่ให้ดูกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงใส่ให้ดูกันสดๆเลยนะ นี่เป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือ tray aligner นะครับจัดฟันใสของผมของฟันบนนะเป็นแบบนี้ครับ เนี่ยก็จะเป็น ใสๆแบบนี้ แล้วก็ ที่ตัว aligner นะครับคือจะมี ลักษณะเป็นแบบ พอดีกับฟันเราเลยเข้ากับฟันเราเลยเป็นรูปร่างของฟันของเราเลยนะครับแล้วก็บางซี่ที่มีการติด attachment เนี่ยปุ่มๆสีขาวๆที่สีเหมือนกับฟันเลยเนาะแบบเนี้ย ซี่ไหนนะครับที่มีก็ ตรงตัว aligner อันนั้นเนี่ยเขาก็จะมีเป็น ลักษณะนูนขึ้นมาด้วยให้ใส่ได้พอดีกับล็อกที่เราได้ติด attachment ด้วยเนาะนอกจาก จะพอดีกับฟันเราแล้วก็พอดีกับ ตรงซี่ที่เรามีการติด attachment ด้วยแล้วก็ของผมตรงนี้นะครับที่เห็นมันเป็น หยักๆเป็นร่องแบบนี้นะครับก็คือเอาไว้เกี่ยวกับยางเนาะ เนี่ยเกี่ยวก็คือฟันล่างเกี่ยวกับหมุดตรงนี้เนาะแล้วก็เอามาเกี่ยวกับล็อกตรงฟันบนแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ให้ดูเลยนะว่าเป็นยังไง นี่ก็เป็นแบบนี้เลยนะครับใส่แล้ว ดูเผินๆเนี่ยดูไม่รู้นะว่าจัดฟันอยู่เพราะว่าใส่ที่จัดฟันแบบใสอยู่แบบนี้ครับ ที่ผมใส่อยู่อันนี้เป็นชุดที่2แล้วนะครับ ชุดหนึ่งก็จะใส่1สัปดาห์นะครับ อีกสัปดาห์ต่อไปก็เปลี่ยนเป็นอีกชุดหนึ่งแล้วก็ใส่อีก1สัปดาห์พอครบ1สัปดาห์ปุ๊บก็เปลี่ยนเป็นอีกชุดหนึ่งต่อไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็เป็นชุดที่2ของผมแล้วนะครับ นี่ของผมมีเป็น กล่องมาอย่างนี้เลยเยอะมาก3กล่องนะครับ เปิดกล่องออกมา ก็คือ มีชุดอื่นๆอยู่ในกล่องอีก เป็นแพรเลยนะครับ อย่างนี้ ในแต่ละซองก็จะมีบอกอยู่นะครับว่าเป็นชุดที่เท่าไหร่จากทั้งหมดเท่าไหร่ของผม40ชุดนะครับผม นี่ ต้องใส่มา3กล่องเลยนะครับ ถึงจะครบ40ชุด สำหรับชุดที่ใส่ไปแล้วในก่อนหน้านี้นะครับ พอครบสัปดาห์นั้นไปแล้วเนาะเราก็ไม่ได้ใส่อันเก่าแล้วนะแต่ว่าเราก็ยังไม่ทิ้งนะ เก็บไว้อยู่นะ คุณหมอบอกว่าให้เก็บไว้อยู่นะครับ ยังอย่าไปเอาไปทิ้งที่ไหนนะครับนี่ก็เก็บเอาไว้เก็บไว้เป็นที่ระทึกเนาะ <laughs> แบบนี้นะครับเนี่ย ก็คือชุดแรกที่ใส่ผ่านไปแล้วนะครับ สัปดาห์แรกแล้วก็นี้เป็นชุดสัปดาห์ที่2อยู่นะครับ แล้วก็สัปดาห์ที่3 4 5 ก็เรียงกันไปเรื่อยๆเลยนะครับ ตามตัวเลขที่อยู่หน้าซองนี่นะครับ ก็จะมีบอกไว้3 4 5 แบบนี้นะครับ ของผมคุณหมอบอกว่าช่วงแรกๆเนี่ย1ชุดเนี่ยให้ใส่1สัปดาห์ก่อนเนาะแล้วก็หลังจากนั้นก็อาจจะรอดูสักระยะหนึ่งแล้วก็อาจจะเปลี่ยนเป็นแบบประมาณ 3-4 วันก็ค่อยเปลี่ยนชุดหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะเร็วขึ้นนะครับ ตามที่คุณหมอได้บอกว่าของผมก็อาจจะเปลี่ยนเร็วขึ้นเนาะเพราะว่าสั่งทำที่จัดฟันใสของ invisalign มาเนี่ยแบบ 40 ชุดเลยนะครับ จริงๆเนี่ยเดิมทีคุณหมอบอกว่า 20 ชุดเนาะ20 ชุดก็ 20 สัปดาห์ก็จะเสร็จหมดนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ double มาให้เลยนะครับ ให้มีชุดแบบเปลี่ยนใส่เยอะๆได้นะ ก็จะค่อยๆขยับฟันไปทีละนิดทีละนิดแบบถี่ๆกันเลยนะครับ ยังไม่หมดนะครับ ไม่ได้มีแต่อไลเนอร์จัดฟันใสมาให้ในกล่องนี้อย่างเดียวนะครับ ยังมีนี้ด้วยจะเป็นกระเป๋าถุงผ้านะครับของ invisalign แบบนี้นะครับผม นี่ เป็นถุงผ้าที่เขาก็จะใส่อันนี้มาให้ นี่นะครับ อันนี้จะเป็น สวยมากเลยนะครับ นี่แบบนี้ เปิดออกมานี่ก็คือ อันนี้จริงๆจะเป็นที่ใส่ นี่นะครับ เป็นตลับ ใส่ตลับไว้เวลาเราทานข้าวเนาะ หรือแปรงฟันแบบนี้ก็ต้องถอด invisalign ออกนะครับ ถอดที่จัดฟันใสออกแล้วก็เอามาใส่ในตลับแบบนี้ก็มี ที่ใส่ที่เก็บให้เป็นที่เป็นทางให้นะครับ แบบนี้ เหมือนตลับแป้งเลยนะ <laughs> ก็สะดวกดีนะครับ นี่ สวยดีด้วยนี่มีสัญลักษณ์ invisalign แบบนี้นะครับ ด้านหลังนี้ก็มี invisalign แบบนี้ ข้างในก็เป็นแบบนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นแม่เหล็กด้วยนะครับเนี่ยตรง ตรงนี้เนาะ เป็นแม่เหล็กแบบติดล็อกไว้แบบนี้ครับผม อันนี้เป็นยางนะครับผมที่จะเอาไว้เกี่ยวนะผมก็ยังไม่ได้เกี่ยวเนาะก็ใส่เก็บไว้ในนี้ด้วยกันไว้อยู่เลยนะครับ แล้วก็ในนี้ก็จะมีเป็น คู่มือช่วยอธิบายวิธีการดูแล invisalign นะครับหรือว่าการใช้งานอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะมีคู่มือมีคำแนะนำบอกให้อ่านกันได้ ก็คือหลักๆเนี่ย invisalign ให้ใส่ตลอดเวลานะครับ จะถอดอยู่แค่ 2 เวลาคือตอนที่กินข้าวกินข้าว 3 มื้ออะไรแบบนี้ที่ต้องใช้ฟันเคี้ยวเคี้ยวเนาะเคี้ยวอาหารให้ถอดออก แล้วก็ตอนแปรงฟันต้องถอดออกนะเราจะได้แปรงฟันเนี่ยทำความสะอาดแปรงตัวฟันจริง ๆ ของเราเนี่ยให้มันโดนฟันนะครับ ให้ฟันมันสะอาดนะเราก็ต้องถอดอันนี้ออกมาแล้วก็จะได้แปรงฟันจริง ๆ ของเราได้นะครับ ถอดแค่ 2 ช่วงนี้เท่านั้น ถ้านอกเหนือจาก 2 ข้อนี้ก็คือต้องใส่อยู่ตลอดเลยนะครับ อย่างต่ำเนี่ยใส่ให้ได้ 20 ถึง 22 ชั่วโมงนะ ไม่ควรใส่น้อยกว่านี้ เพราะว่าตามที่ผมอ่านในคู่มือเนี่ยเขาก็บอกไว้ว่า 20 ถึง 22 ชั่วโมงเนี่ยให้ใส่ให้ได้เวลาเท่านี้ต่อวันนะครับ ถ้าใส่น้อยกว่านี้มันก็อาจจะทำให้การจัดฟันของเราเนี่ยเห็นผลช้าอาจจะเสร็จช้านะ ตอนนอนก็ใส่นะครับ ตอนนอนก็คือเนี่ยใส่แบบนี้แล้วก็นอนเลยก็คือเหมือนกันจัดฟันเหล็กเนาะจัดฟันทั่วไปเนี่ยจัดอยู่ตลอดเวลาครับเพราะว่ามันถอดไม่ได้นะ <laughs> เป็นแบบติด bracket ดัดฟันแบบลวดเนี่ยเราถอดออกมาเองไม่ได้อยู่แล้วแล้วก็คือมันก็ต้องติดอยู่อย่างนั้นตลอด 24 ชั่วโมงเลยแต่ว่าอันนี้เป็นที่จัดฟันใสที่เราสามารถใส่ได้ถอดเองได้ถอดแค่ 2 ช่วงตอนกินข้าวกับตอนแปรงฟันเท่านั้น แล้วก็มีข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าเราทานเครื่องดื่มที่มีความร้อน เช่น ใครดื่มชากาแฟหรือนมร้อนหรือดื่มอะไรร้อนๆแบบนี้ครับต้องถอดออกนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ใช้ฟันเคี้ยวเนาะแต่ว่าเครื่องดื่มถ้ามันมีความร้อนมากๆเนี่ยอาจจะไปทำให้ตัวอะไรเนี่ยเขาเสียหายได้ อาจจะแบบ เกิดการผิดรูปหรือละลายอะไรอะไรแบบนี้นะครับ ก็คือห้ามเลยนะครับ ห้ามให้โดนน้ำร้อนของร้อนแบบนี้ครับ แต่ถ้าดื่มน้ำเย็นธรรมดาน้ำอุณหภูมิห้องน้ำปกติอะไรแบบนี้ก็คือดื่มได้เลยนะครับไม่ต้องถอดออกแต่ว่าถ้าเป็นของร้อนเนาะชากาแฟเครื่องดื่มร้อนๆอะไรทุกอย่างเนี่ยให้ถอดออกก่อน แล้วก็ดื่มดื่มเสร็จแล้วก็ค่อยใส่กลับเข้าไปใหม่เหมือนเดิมนะครับ นี่ก็เป็นข้อควรระวังเนาะ แล้วก็ยังไม่หมดนะครับ จะมีอันนี้ด้วย เขาเรียกว่าเป็นตัวชิวี่เนาะ เป็นตัวให้เอามาเคี้ยวเวลาเราใส่ที่จัดฟันใสเนาะแล้วแบบเผื่ออาจจะแบบกดใส่ไม่แน่นพอเราก็เอาตัวนี้นะครับมาเป็นตัวช่วยเนี่ย ก็คือเคี้ยวเข้าไปเลยเคี้ยว กัดแบบให้แน่นๆเลยนะครับ มันจะได้ช่วยดันให้ตัวอะไรเนี่ยจัดฟันใสของเราเนี่ยลงล็อกเข้ากับฟันให้แบบติดให้แน่นที่สุดเลยนะครับ มันจะได้ เวลาเราจัดฟันเนี่ยใส่ไปมันจะได้เห็นผลเนาะไม่ใช่ใส่แบบไม่ลงล็อกแล้วมันก็จะจัดฟันไม่ได้นะไม่ได้ตามที่เราต้องการแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวช่วยอีกตัวหนึ่งก็คือ เคี้ยวๆแบบนี้ กัดเข้าไปย้ำๆแน่นๆเลยนะครับ ปกติเวลาใส่เนี่ยผมก็จะกดให้แน่นๆอยู่แล้วนะ พยายามดูให้ดีๆเนี่ยให้ที่ฟันเนี่ย มันไม่มีช่องว่างระหว่างฟันกับตัวอะไลเนอร์ได้นะตรงขอบเนาะ แต่ผมก็จะกัดเนี้ย กัดรอบปากเลยนะครับ ด้วยอีกทีหนึ่งเพื่อให้แน่ใจว่าเราใส่ที่จัดฟันแนบสนิทชิดแล้วจริงๆครับ แล้วก็จะมีอันนี้ครับก็คือเป็น ตัวยางที่จะเอาไว้เกี่ยวกับตรงนี้เนาะ คุณหมอก็ให้มาเป็นแบบเป็นซองเลยนะครับ มีอีกหลายๆชิ้นเลยแบบนี้ครับผม แล้วก็จะมีอันนี้ด้วยเป็นตัวช่วยที่เอาไว้ เกี่ยวเข้าไป อย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวที่ช่วยให้เรา ใส่ได้สะดวกขึ้นนะครับ บางทีถ้าใช้มืออย่างเดียวเนี่ยบางทีมือเรามันใหญ่แล้วมันแบบกว่าจะ ร้อยเข้าไปลงล็อกกับตัวอะไลเนอร์แบบนี้ด้วยนะครับ ที่เป็นร่องเนี่ยมันก็อาจจะลำบากนิดนึงเนาะก็มีตัวนี้เป็นแบบตะขอแบบนี้นะครับ อีกด้านหนึ่งก็เป็นแบบนี้เพื่อเอาไว้แบบช่วยจัดให้ตัวยางเข้าร่องกับที่เราจะเกี่ยวกับฟันแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็สำหรับยางนี้ก็คือต้องเกี่ยวอยู่ตลอดเวลาด้วยเช่นกันนะครับ เหมือนอย่างที่เราใส่ที่จัดฟันใสนี้ด้วยนะครับ ก็คือต้องใส่อยู่ตลอดเวลาเช่นกัน ก็ต้องเกี่ยวยางอยู่ด้วยตลอดเวลาเช่นกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมขอถอดออกก่อนแป๊บนึงเนาะจะได้พูดให้มันสะดวกหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าเกี่ยวยางเนี่ย ก็จะดึงรั้ง ฟันบนกับฟันล่างอยู่แบบนี้นะครับ อาจจะแบบพูดขยับปากยากนิดนึงนะครับ ก็เลยตอนนี้ขอถอดออกก่อนสักครู่หนึ่งนะครับ เพื่อที่จะมาพูดอธิบายได้สะดวกขึ้นเนาะแล้วก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะจัดฟันใสของ invisalign ด้วยเช่นกันนะครับ ที่ผมจัดอยู่นะครับ ผมไปทำกับคลินิกของ smile scape dental clinic นะครับ เดี๋ยวก็จะขึ้นหน้าเพจไปให้ดูนะครับผมใครสนใจก็ลองติดต่อสอบถามไปที่เพจของ smile scape dental clinic ได้เลยนะครับ ก็ไปสอบถามเรื่องการจัดฟันใสนะครับ หรือว่าการทำทันตกรรมอื่นๆก็ได้นะครับ จะจัดฟันธรรมดาก็ได้ หรือว่าจะขูดหินปูน ถอนฟัน หรือว่าทำรากฟันเทียมก็มีด้วยนะครับ สนใจทันตกรรมด้านไหนก็ลองติดต่อสอบถามไปที่เพจของ smile scape dental clinic ได้เลยนะครับสำหรับการจัดฟันใสในเคสของผมนี้นะครับ ก็ทั้งหมดราคา 120,000 บาทครับ แต่ว่าสำหรับแต่ละคนนะครับก็อาจจะไม่ได้เป็นราคานี้เนาะแต่ละคนก็อาจจะเป็นราคาที่ต่างจากผมได้นะครับ อาจจะเป็นราคาที่ถูกกว่านี้ได้นะครับ ก็ลองไปปรึกษาคุณหมอดูเนาะว่าเคสของแต่ละคนเนี่ยต้องใช้การจัดฟันใสในแบบจัดเต็มแบบผมเลยไหมหรือว่าอาจจะเป็นเคสที่รองลงมากว่านี้ได้นะครับ ราคาก็อาจจะแตกต่างกันได้ครับ เดี๋ยวผมก็จะลองเกี่ยวยางให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงให้เห็นเลยว่าการจัดฟันใสของผมเนี่ยในเคสของผมเนี่ยจริง ๆ เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็คือนอกจากใส่ที่จัดฟันใสแบบนี้แล้วเนาะก็ต้องเกี่ยวยางแบบนี้ด้วยถึงจะสมบูรณ์แบบนะครับ อาจจะดูทุลักทุเลหน่อยครับ นี่ครับก็เข้าล็อก ที่จัดฟันใสแบบนี้แล้วนะครับ แล้วก็เอาอันนี้ออก ตรงด้านนี้ก็อาจจะแบบ เอามา จับขยับนิดนึงอะไรก็ได้นะครับ ให้เช็คดูว่าโอเค เกี่ยวแน่นแล้วนะครับแบบนี้ แต่ไม่ใช่ทุกคนจะต้องเกี่ยวฟันแบบผมนะครับ ก็อาจจะแล้วแต่เคสแล้วแต่ลักษณะฟันของแต่ละคนกันไปเนาะบางคนอาจจะสงสัยว่า ถ้าเกี่ยวแล้วมันหลุดมันดีดข้างในปากเราเนี่ยเจ็บไหมผมเคยนะหลายครั้งอยู่นะ ไม่ได้เจ็บนะไม่ได้แบบเจ็บเหมือนโดนจิกหรือโดนเข็มทิ่มหรืออะไรแบบนี้นะมันแค่จะรู้สึกแบบตึ๊ดดีดนิดๆสะดุ้งนิดๆแต่ไม่ได้เจ็บมากขนาดนั้นนะไม่ได้เหมือนเราเอาหนังยางมาดีดมือดีดตัวเราอะไรแบบนั้นนะครับไม่ใช่แบบนั้นนะเพราะว่ายางมันวงเล็กเนาะแล้วก็ระยะที่มันยืดเนี่ยจริงๆมันก็แค่นี้มันไม่ได้มีแรงดีดแบบจะให้เรารู้สึกเจ็บปวดมากขนาดนั้นนะครับแค่รู้สึกแบบตึ๊บนิดนึงอะไรแบบนี้ถ้ามันหลุดนะ แต่ก็ถ้าใส่ดีๆเนี่ยมันก็จะไม่หลุดนะครับใส่ให้แน่นๆเนี่ยทั้งสองข้างแบบนี้นะครับจะไม่หลุดเลย เนี่ย อาปากมากๆผมก็แอบเสียวอยู่เหมือนกันเนาะ <laughs> เสียวไม่ขาดแต่ว่าไม่ขาดนะครับแล้วก็สำหรับยางเนี่ยต้องเปลี่ยนทุกวันนะครับคู่หนึ่งก็คือให้ใส่แค่วันเดียวพออีกวันนึงตอนเช้านะครับก็เปลี่ยนคู่ใหม่หรือว่าตอนเย็นเนี่ยแล้วแต่รอบนะครับว่าเราเปลี่ยนยางตอนรอบเช้าหรือรอบเย็นก็ให้มันครบรอบนั้นแล้วก็อีกวันหนึ่งในรอบเดียวกันเนี่ยจะเช้าหรือเย็นก็ค่อยเปลี่ยนตอนนั้นเป็นอีกคู่หนึ่งนะครับหมอก็มีมาสแปร์ไว้ให้เปลี่ยนอยู่หลายคู่เลยนะครับเดี๋ยวเอาไว้รอผ่านไปอีกสักพักใหญ่ๆนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะกลับมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่าที่จัดฟันใสของผมเนี่ยพอผ่านไปสักระยะหนึ่งแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็จะมาอัปเดตให้ดูกันในตอนนั้นอีกทีหนึ่งด้วยนะครับขอขอบคุณทุกคนมากๆครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้และขอฝากไลค์แชร์และ Subscribe ช่อง Kampanat Ton เพื่อไม่พลาดคลิปคอนเทนต์ใหม่ๆเพิ่มเติมกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับแล้วเจอกันครับ